ต้องบอกว่าในสายตาของหลายๆ คนเนี่ยอาจจะมองว่า Apple และ Tesla มีหลายอย่างที่เหมือนกันนะครับ Apple เองเนี่ยก็ไม่ได้เป็นคนประดิษฐ์สมาร์ทโฟนเป็นคนแรก Tesla ก็ไม่ได้ประดิษฐ์รถยนต์ไฟฟ้า แต่ทั้งสองก็ทำตามวิสัยทัศน์ที่สุดยอดของผู้นำแม้จะมาทีหลัง แต่ได้กลายมาเป็นส่วนสำคัญของตลาดของตนเอง มีนักวิเคราะห์หลายรายนะครับมองไปไกลขนาดที่ว่า Tesla เนี่ยคือ Apple ของอุตสาหกรรมยานยนต์นะครับมีการประเมินว่า Tesla จะมีมูลค่ามากกว่า Apple ภายในปี สองพันสามสิบ ได้หรือไม่ สำหรับรายการ Geek Story ใน อี พี นี้จะมาพูดคุยถึงความเหมือนและความต่างของสุดยอด สอง ผู้นำทั้ง Elon Musk และ Steve Jobs เรื่องราวมีความน่าสนใจอย่างไรไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Story. Powerful story. Inspire people.
สวัสดีครับ ผมดลธราดลจากดดล Blog นะครับและนี่คือรายการ Geek Story นะครับรายการที่จะมาเล่าเรื่องราวประวัตินักธุรกิจนักเทคโนโลยีรวมถึงเรื่องราวทางธุรกิจที่มีความน่าสนใจนะครับวันนี้มาพูดถึงเรื่องราวของ Steve Jobs Elon Musk และ iPhone กับ Tesla มันมีความน่าสนใจหลายๆอย่างนะครับของสองผู้นำทั้ง Steve Jobs เองรวมถึง Elon Musk นะครับพวกเขาเนี่ยไม่ได้มาเป็นคนแรกในอุตสาหกรรมที่พวกเขาแจ้งเกิดได้นะครับทั้ง iPhone ที่เป็นสมาร์ทโฟนหรือว่า Tesla ที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้านะครับพวกเขาไม่ใช่เป็นคนเริ่มต้นแต่กลายมาเป็นส่วนสำคัญของตลาดนะครับกลายเป็นผู้นำได้สำเร็จมีการมองไปไกลนะครับถึงขนาดที่ว่า Tesla เนี่ยคือ Apple แห่งวงการยานยนต์หรือไม่นะครับหลายๆอย่างเนี่ยมันมีความคล้ายคลึงกันมากๆนะครับการปฏิวัติการฉีกกฎเดิมๆในอุตสาหกรรมเก่าๆนะครับรูปแบบการดำเนินธุรกิจการขายการบริการเรียกได้ว่าฉีกกฎทุกอย่างนะครับทั้งสองฝั่งเนี่ยทำได้สำเร็จมาในอุตสาหกรรมของตนเองนะครับแต่ว่ามันก็มีเรื่องน่าสนใจนะครับเมื่อ Elon Musk เข้ามาซื้อกิจการของ Twitter นะครับพฤติกรรมของเขาบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียทำให้นักลงทุนของ Tesla นะครับเริ่มมองเขาเปลี่ยนไปเมื่อหุ้นของบริษัทลดลงมากนะครับในช่วงสองปีที่ผ่านมาตอนนี้กลับกลายเป็นว่าเหล่านักลงทุนเริ่มกังวลนะครับมันมีความชัดเจนน้อยลงมากๆว่า Tesla เองเนี่ยจะสามารถแข่งขันในตลาดรถยนต์ อี วี ที่เติบโตอย่างรวดเร็วนะครับดูเหมือนว่า Elon Musk เองเนี่ยจะทำตัวเสี่ยงที่จะทิ้งบริษัทของตนเองไว้เบื้องหลังนะครับรวมถึงคู่แข่งที่มากมายที่เกิดขึ้นมานะครับโดยเฉพาะแบรนด์ยานยนต์ อี วี จากประเทศจีนกลับกันนะครับ Steve Jobs เป็นผู้นำ Apple ด้วยความมั่นคงและมีความสม่ำเสมอเป็นอย่างมากนะครับลักษณะความเป็นผู้นำที่เอาแน่เอานอนไม่ได้ของมัสและบุคลิกที่ชอบคุยโวโอ้อวดในที่สาธารณะนะครับมันแสดงให้เห็นว่าตำนานเทคโนโลยีทั้งสองเนี่ยมีความเหมือนกันน้อยมากนะครับและนั่นเป็นความเสี่ยงใหญ่หลวงนะครับสำหรับธุรกิจรถยนต์ของ Tesla ก็ต้องบอกว่าทั้ง Apple และ Tesla เองเนี่ยมีข้อได้เปรียบนะครับในการก้าวเข้ามาเป็นผู้นำในตลาดของตน ซึ่งมันเป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่ทำให้เหล่านักวิเคราะห์เนี่ยชอบที่จะเปรียบเทียบระหว่างสองแบรนด์นี้นะครับ แต่มีความแตกต่างที่สำคัญระหว่างสองสิ่งนี้นะครับ เมื่อ Tesla เปิดตัวรถยนต์ Roadster ในปี สองพันแปด นะครับ ซึ่งเป็นรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นแรกของพวกเขา ตอนนั้นเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในรถพลังงานไฟฟ้ารุ่นแรกๆในตลาดนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ Tesla เนี่ยก็ยังต้องดิ้นรนอีกหลายปีนะครับ ต้องผ่านมรสุมนรก นรกแห่งการผลิตรวมถึงการขาดแคลนทางด้านการเงินนะครับ ที่เคยเป็นปัญหาใหญ่ของ Tesla นะครับ เมื่อ Tesla ถือกำเนิดขึ้นพร้อมรถยนต์ไฟฟ้าที่มียอดขายสูงสุดอย่าง Tesla Model Y และ Model สาม เนี่ยพวกเขาสามารถเข้ามายึดครองส่วนแบ่งการตลาดของอุตสาหกรรมนี้ในตลาดอเมริกาเหนือนะครับ ในปี สองพันยี่สิบ Tesla ได้เข้ามายึดครองตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในสหรัฐถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ภายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย Tesla มีส่วนแบ่งทางการตลาด เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบสอง ส่วนแบ่งลดลงเหลือ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะที่ตลาดสหรัฐเนี่ยเริ่มเห็นคู่แข่งที่แท้จริงที่เข้ามาแข่งขันกับ Tesla นะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่สามารถครองตลาดได้แบบเบ็ดเสร็จเหมือนอย่างที่ทาง Apple ทำกับ iPhone นะครับ แม้ส่วนแบ่งการตลาดที่ลดลงเนี่ยไม่ได้สร้างความเสียหายให้กับ Tesla นะครับ เหตุผลที่ส่วนแบ่งการตลาดของ Tesla ลดลงก็คือผู้ผลิตรถยนต์ทุกรายเนี่ยเริ่มที่จะขายรถยนต์ อี วี ได้มากขึ้นนะครับ ตลาดมันใหญ่ขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ว่านักลงทุนจำนวนมากเนี่ยเข้าซื้อหุ้นของ Tesla เพราะพวกเขามองว่าตลาด อี วี เนี่ยมันเป็นตลาดของบริษัทเดียวอย่าง Tesla นะครับที่จะสามารถเข้าควบคุมตลาดส่วนใหญ่ได้นะครับ มันทำให้การประเมินมูลค่าของ Tesla เนี่ยสูงมากๆนะครับ สูงยิ่งกว่าบริษัทรถยนต์เก่าๆหลายๆรายยักษ์ใหญ่เนี่ยรวมกันซะอีกนะครับสำหรับ Apple เองเนี่ยเปิดตัวสมาร์ทโฟนสำหรับตลาดแมสเครื่องแรกเนี่ยสามารถรักษาส่วนแบ่งการตลาดที่มีอำนาจเหนือกว่าในสหรัฐนะครับแม้ว่าคู่แข่งที่ราคาถูกจะเริ่มเข้ามาช่วงชิงตลาดก็ตามนะครับซึ่งมันยังไม่ชัดเจนว่า Tesla เนี่ยจะสามารถทำแบบเดียวกันได้หรือไม่นะครับอย่างแรกก็คืออุตสาหกรรมยานยนต์ที่ไม่ใช่รถยนต์ อี วี เนี่ยมันจะอยู่แยกส่วนกันนะครับตัวอย่างเช่นผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่ที่สุดในโลกอย่าง Toyota เนี่ยมีส่วนแบ่งการตลาดเพียงแค่ สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งไม่มีบริษัทไหนเลยนะครับที่สามารถทำได้ใกล้เคียงกับส่วนแบ่งการตลาด ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ Apple ถือครองอยู่ในตลาดสหรัฐอเมริกา นักเศรษฐศาสตร์ที่มีชื่อว่าโนอาห์ สมิธนะครับได้ยกตัวอย่างผลกระทบของ Network Effect นะครับของทางฝั่ง Apple นักพัฒนาเนี่ยสร้างแอปสำหรับ iOS เนื่องจากมีผู้ใช้แอปจำนวนมากนะครับ ส่วนลูกค้าก็ซื้อ iPhone เพราะมีระบบนิเวศของแอปขนาดใหญ่ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับ มันเป็นการยากมากๆนะครับที่จะบอกว่า Tesla เองเนี่ยจะสามารถสร้าง Network Effect แบบเดียวกับที่ Apple ทำในธุรกิจสมาร์ทโฟนได้นะครับ Tesla เองเนี่ยพยายามสร้างเครือข่ายสถานี Supercharger ทั่วประเทศนะครับที่มีการชาร์จเร็วกว่าแบบทั่วไปเป็นอย่างมากนะครับแต่สำหรับเฉพาะเจ้าของ Tesla เพียงเท่านั้นนะครับแต่ว่าการคุกคามจากการแทรกแซงของรัฐบาล มันก็ทำให้ Elon Musk เองเนี่ยต้องเปิดสถานี Supercharger ของ Tesla แก่เจ้าของรถยนต์ อี วี ทุกแบรนด์ แม้ว่าระบบ Entertainment System ของ Tesla เนี่ยจะมีแอปที่ไม่เหมือนใครนะครับ รวมถึงมีการอัปเดตเฟิร์มแวร์ผ่านออนไลน์นะครับ แต่ว่าซอฟต์แวร์ที่มีการใช้งานเนี่ยมันไม่สามารถที่จะบีบบังคับผู้บริโภคได้เหมือนกับที่เจ้าของ iPhone ไม่เต็มใจที่จะเปลี่ยนไปใช้ Android เลยนะครับ Elon Musk เองเนี่ยถูกเปรียบเทียบกับ Jobs เพราะสื่อเนี่ยต้องการ ซี อี โอ ชายวัยกลางคนผิวขาวคนใหม่นะครับหลังจากการจากไปของ Steve Jobs ซึ่ง Elon Musk เองเนี่ยดูเหมือนจะใกล้เคียงกับสิ่งนั้นนะครับ แต่ถ้ามองกันตามความเป็นจริงเนี่ยจะพบว่า Elon Musk เองเนี่ยเป็นคนที่เอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้นะครับ ไม่มีใครสามารถคาดเดาความคิดบ้าๆของเขาได้นะครับ Jobs ตัดสินใจปกป้องผลิตภัณฑ์หลักของบริษัทนั่นก็คือ iPhone ซึ่งสร้างรายได้ส่วนใหญ่ให้กับบริษัท แม้ว่าคู่แข่งจะพยายามแย่งชิงตำแหน่งโทรศัพท์รุ่นเรือธงอยู่ตลอดเวลาก็ตามนะครับในช่วงเวลาที่ Elon Musk ควรทำเช่นเดียวกัน แต่เขากลับเข้าไปพัวพันกับปัญหาที่ไม่มีวันจบสิ้นที่ Twitter นะครับ โดยมีนักวิเคราะห์จำนวนมากวิจารณ์ความหลงไหลใน Twitter ของ Elon Musk ว่ามันกำลังทำร้าย Tesla อยู่ ในขณะเดียวกันนะครับ Tesla เองเนี่ยก็เริ่มที่จะพลาดในเรื่องของเป้าหมายยอดขายรวมถึงจำนวนการผลิตต่างๆนะครับ ถูกบังคับให้เสนอส่วนลดจำนวนมากในการขายนะครับ รวมถึงคู่แข่งที่เริ่มเปิดตัวรถรุ่นใหม่ที่มีราคาดีกว่า และได้รับการวิจารณ์ที่ดีกว่ามากนะครับ ซึ่งหากมองในภาพรวมจริงๆเนี่ยบางทีเนี่ยเราอาจจะมองว่า Tesla เนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นผู้คิดค้น iPhone เหมือนอย่าง Steve Jobs นะครับ เขาอาจจะเป็นผู้คิดค้น BlackBerry แทนมากกว่านะครับ เพราะว่าพวกเขาเพียงแค่เกิดขึ้นมาสร้างนวัตกรรม แล้วก็สร้างฐานธุรกิจนี้ขึ้นมาสร้างฐานแฟนๆที่หลงไหล แต่ว่าสุดท้ายแล้ว Tesla ก็จะได้เห็นส่วนแบ่งการตลาดของพวกเขาถูกกัดกินโดยคู่แข่งและอาจจบชีวิตแบบเดียวกับที่ BlackBerry เคยเป็นในอุตสาหกรรมสมาร์ทโฟนก็เป็นได้นั่นเองครับผมสำหรับเรื่องราวของ Tesla Apple Elon Musk และ Steve Jobs ใน อี พี นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ ไลน์ แอดที่ แอท ธราดล แที เอช เอ อาร์ เอ ดี เอช โอ แอล สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ผมก็จะส่งสาระดีๆ พอดแคสต์ดีๆ ให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับ สำหรับใน อี พี นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผม สวัสดีครับ